เพราะว่าน้ำย่อยจะเจือจาง
จริงๆด้วย แม่พ่อ
อ้วนไหม
พ่อจริงๆด้วยพ่อเร็วมาไหนลูกมา
ไม่พ่อเป็นถ่ายเป็นวิดีโออยู่ เลยไปคุยกับแม่ไปคุยกับแม่สิ
ตื่นเช้ามาดื่มน้ำก่อนเลย2 ถึง 5 แก้ว
โอ้โห
2 แก้วพอ
แม่2 ถึง 5 แก้ว อ้าวเบล
ตีกออีกแล้วใช่ปะ
ตีกลองตั้งแต่เมื่อคืนเลย
บอกว่าเธอให้จิบน้ำ
ตีเป็นเพลงสิ อ้าวไปตีหางสุกี้สุกี้เป็นกลองเหรอ
ป้าเต้นสิ ป้าเต้นสิกะ
ให้พ่อเต้น เบลต้องเต้นให้ดูก่อนจะให้พ่อเต้นยังไงลูก
เอาดิจื
ไหนเต้นเต้นยังไงแล้วร้องเพลงไปด้วยหรือเปล่าลูก
ไม่ต้องเดี๋ยวเปิดที่ ดูดาว บ้าจะแล้วพ่อเต้นสิ พ่อเต้นสิ พ่อเต้นพ่อเต้นสิ พ่อเต้นสิพ่อเต้น
เต้นยังไงคะเต้นอะไรอ่ะพ่อยังไม่รู้เลยพ่อต้องเต้นอะไรอ่ะ
เต้นเกาหลี
เต้นเกาหลีเป็นยังไงคะลูกไหนเบลลองเต้นให้พ่อดูหน่อยสิ
รู้ไหมพ่อนะพ่อบางคนชอบกินน้ำมัดร่วมแล้วเจ้อ พ่อเขาบอกว่าอะไรรู้ไหมพ่อเครื่องกรองแอมเวย์สามารถกรองโค้กให้กลายเป็นน้ำเปล่าได้อายุการใช้งานไม่ถึง
อืม
พ่อ
ปีก็ต้องเปลี่ยนหัวกรองก็บอก
ขาพ่อ
อืม
เราไม่สามารถเปลี่ยนไปได้ครับ
พ่อเต้นสิพ่อเต้น พ่อเต้นสิ พ่อเต้นสิคะ
เบล
พ่อเต้นสิพ่อเต้น
เดี๋ยวพ่อจะถ่ายวิดีโอไปให้ น้องเฟิร์ส แล้วก็คุณข้าว
ใช่
แล้วใครอีกนะ
น้ำมนต์
น้ำมนต์น้ำมนต์แล้วใครอีกล่ะ
น้องพิมพ์
น้ำพิมพ์
เต้นเต้น
น้ำเต้นเต้น แล้วใครเมจิ ให้เพื่อนเพื่อนเบลดูไงลูก
สิงโตด้วย
สิงโตด้วยแล้วใครอีกนะ
เฟิร์ส
เฟิร์ส
ต้องเจ
ตังเจด้วย
จับ
จับ
มะเหมี่ยว มะเหมี่ยวด้วย
เบลคิดถึงเพื่อนๆไหมคะ
ไม่
ไม่เลยลูก ไม่คิดถึงคุณครูไม่คิดถึงโรงเรียนเลยเหรอคะ
ไม่คิดถึงโรงเรียน
เหรอทำไมอะลูก
ว่าโรงเรียนมันไม่สนุก
อุ้ยเหรอเดี๋ยวพ่อไปบอกคุณครูนะว่าเบลบอกว่าโรงเรียนมันไม่สนุกเลยคุณครู
คุณจะยอมปะ
หืม
จะให้เบลอยู่บ้านปะ คุณจะยอมปะ
ครูไม่ยอมหรอก
ทำไม
เพราะว่าเบลต้องไปโรงเรียนเบลต้องเรียนหนังสือเบลจะได้มีความรู้ไงคะ
ทำไม ป้าป้า
เบลไม่อยากมีความรู้เหรอคะ เบลอยากมีความรู้ไหมล่ะ
พ่อยุงกัดอ่ะ